สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ผมวันนี้ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาคุยกันเรื่องเรื่องหนึ่งที่แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยได้ยินกันแน่นอนครับ ก็คือแคลเซียมนั่นเองครับ หลายๆคนก็จะพอทราบกันแล้วครับ ว่าแคลเซียมเนี่ยสามารถไปบำรุงกระดูกได้ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าแคลเซียมที่ไปบำรุงกระดูกเนี่ยมันสำคัญแค่ไหน แล้วการที่เรากินนมเยอะๆเนี่ยจะเพียงพอไหม ไปชมกันเลยครับ บทบาทของแคลเซียมในกระดูกครับ ร่างกายของเราเนี่ยมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 99% อยู่ในกระดูกและฟันทั่วร่างกายของเราครับ และอีก 1% เนี่ยจะอยู่ในเลือดและเซลล์ครับ ทำหน้าที่หดของกล้ามเนื้อ ทำให้เลือดแข็งตัว และการทำงานของระบบประสาทครับ แคลเซียมที่อยู่ในกระดูกเนี่ยจะไม่ได้อยู่คงที่ตลอดเวลาครับ แต่จะมีการสลายและสร้างอยู่ตลอดเวลาครับ และถ้าร่างกายของเราเนี่ยได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอ ร่างกายของเราเองจะไปดึงแคลเซียมจากกระดูกครับ ทำให้กระดูกของเราเนี่ยเปราะและบางครับ ช่วงวัยกับความต้องการของแคลเซียมครับ ช่วงเด็กและวัยรุ่นเนี่ยความต้องการแคลเซียมค่อนข้างสูงครับ เพราะว่าจะไปสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรง หนาแน่น และไม่เสี่ยงต่อกระดูกพรุนในอนาคตครับ วัยผู้ใหญ่ยังต้องการแคลเซียมอยู่ แต่ว่าไม่ได้สร้างกระดูกใหม่ครับ แค่กินแคลเซียมให้เพียงพอเพื่อช่วยรักษามวลกระดูกที่มีอยู่ครับ วัยผู้สูงอายุ ถ้าแคลเซียมในร่างกายไม่เพียงพอ อาจเสี่ยงโรคกระดูกพรุนเพิ่มมากขึ้นครับ และเราจะหาแคลเซียมได้จากไหนบ้าง 1. ผลิตภัณฑ์จากนม อย่างเช่นชีสและโยเกิร์ตครับ 2. ผักบางชนิดครับ อย่างเช่น กวางตุ้ง บรอกโคลีครับ 3. ปลาที่กินได้ทั้งตัวแม้กระทั่งกระดูกครับ อย่างเช่นปลาซิวครับ 4. อาหารเสริมเมื่อเราทานอาหารไม่เพียงพอครับ แต่แคลเซียมอย่างเดียวไม่เพียงพอครับ กระดูกแข็งแรงไม่ได้ขึ้นอยู่กับแคลเซียมอย่างเดียวครับ วิตามินดีช่วยดูดซับแคลเซียมครับ ถ้าขาดต่อให้ดื่มนมเยอะๆ แคลเซียมก็ไม่ถูกดูดซับออกมาครับ การออกกำลังกาย อย่างเช่นการวิ่งหรือการกระโดดเชือกครับ ช่วยให้กระดูกเนี่ยแข็งแรงเพิ่มความหนาแน่นครับ โปรตีนช่วยสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรงครับ และอย่างสุดท้ายครับ คือการไม่สูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ครับ ถ้าแคลเซียมไม่เพียงพอจะเป็นอะไรไหม เด็กนะครับจะเจริญเติบโตไม่เต็มที่ครับ กระดูกไม่แข็งแรงและฟันก็ไม่แข็งแรงด้วยครับ ผู้ใหญ่จะปวดหลังปวดกระดูก หรือแม้กระทั่งกระดูกพรุนได้เลยครับ อาการเรื้อรังก็จะมีอาการปวดตามกระดูกแล้วก็เคลื่อนไหวลำบากในชีวิตประจำวันครับ สรุปวันนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้กระดูกของเราเนี่ยแข็งแรงจริงๆ เราต้องมีวิตามินดี การออกกำลังกาย และการดูแลสุขภาพโดยรวมไปพร้อมกันครับ เพราะฉะนั้นการดูแลกระดูกของเราเนี่ยไม่ใช่แค่การดื่มนมวันละแก้วนะครับ แต่เป็นการดูแลตั้งแต่โภชนาการจนไปถึงพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเลยนะครับ ก็จบแล้วครับสำหรับพอดแคสต์วันนี้ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างกระดูกและแคลเซียมกันมากขึ้นนะครับ และเราก็ได้รู้แล้วว่าเราควรดูแลสุขภาพกระดูกของเรายังไงให้แข็งแรงไปตลอดชีวิตครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ